Challenge ที่คุณต้องทายอีโมจิจากอนิเมะ ถ้าคุณเป็นสาวกอนิเมะตัวจริง คุณคงเดาถูกว่าอีโมจิพวกนี้มาจากอนิเมะเรื่องอะไร สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะทายอีโมจิอีกแล้ว ทีมงานเตรียมมาให้บอกพี่ อันนี้แล้วพี่ยังถูกไม่หมดเลย ลองดูอันนี้และแถมผมมีบทลงโทษให้กับตัวผมเองมะนาวครับผม หั่นมาประมาณ ยี่สิบ ซีก มีประมาณ ยี่สิบ คำถาม กะผิดทุกอันเลยว่างั้นเถอะ <laughs> แต่ผมก็ไปพอมีความรู้บ้าง มันเป็นชื่ออนิเมะนะครับ ลองดูจากอีโมจิเหล่านี้ว่าคุณจะตอบถูกหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปสำหรับใครก็ตามที่ชอบคลิปวิดีโอแนวนี้ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย เพื่อจะได้มีคอนเทนต์ใหม่ๆมาเสิร์ฟกันเขาเรียกเกือบทุกวันว่าสั้นอันแรกเป็นรูปหมัดกับคนหัวโล้นอนิเมะอะไรนะต่อยพระ <laughs> ไม่น่าใช่ต่อยพระเลยเหรอบาปนะครับคำตอบวันพันแมนเฉลย One Punch Man อู้ Very good อันนี้ครับผมสมุดปากกาหัวกะโหลกไขว้ผมเดาว่าสมุดปากกาทำให้คนตายการฆาตกรรมในโรงเรียนหรือเปล่าไม่ใช่หรอก Death Note อยู่แล้วครับผม Death Note ถูกต้อง สองอันแล้วว่าพี่ยังไม่ได้กินอะไรเลยอะหิวมะนาวจังเว้ย หมอโมไอโมโมอะไรนะโมโม <laughs> อ่ะหมอกับก้อนหินหมอภาษาอังกฤษก็คือ doctor ก้อนหินก็คือ stone คำตอบคือ Doctor Stone ถูกต้องครับผม Doctor Stone ไปต่อเอเลี่ยนปีศาจตุ้มก้ามเอเลี่ยนรวมพลังกับปีศาจผมว่าอันนี้ไม่ได้หมายถึงเอเลี่ยนผมกำลังคิดว่าไอ้ตุ้มกับกำหมัดอ่ะมันเหมือนแบบ conquest อ่ะเหมือนปราบอ่ะเออต้องเป็นการปราบเอเลี่ยนกับปีศาจแต่ผมเดานะจากหัวสมองของผม Goblin Slayer อย่างแน่นอนเลยครับ อืมที่ผมพูดก็มีเหตุผลใช่มันคือ Goblin Slayer สำหรับใครที่ชอบแนวเลือดสาดโหดร้ายและทารุณอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกเลยทุกคนมันง่ายไหมวะไหนบอกง่ายไงอันนี้ยากนะเนี่ยข้อต่อมาแมวนินจาบะหมี่จิ้งจอกเห็นจิ้งจอกกับนินจาอันนี้ไม่ต้องเอาบะหมี่มาก็ได้ประทานโทษหมาป่าหิว <laughs> เรื่องอะไรเฉลยครับผมสาม สอง หนึ่ง นารูโตะอยู่แล้วทุกคนอาจจะตอบโบรูโตะหรือนารูโตะอันนี้น่าจะถูกทั้งคู่นะอนุโลมกันนิดนึงปลาหมึกปืนฉีดน้ำโรงเรียนวันสงกรานต์เหรอ <laughs> กินปลาหมึกย่างอย่างนั้นเหรอผมรู้แล้วล่ะครับ Assassinate Class Assassinate Classroom อาจารย์ปลาหมึกอะห้องเรียนลอบสังหารนะทุกคนเผื่อใครยังไม่เคยดูก็ยิงปลาหมึกแต่ไม่ใช่ปลาหมึกธรรมดานะครับดาบไขว้สัญลักษณ์บางอย่างแล้วก็อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสัญลักษณ์มันเยอะเกินไปปะนี่ง่ายแล้วเหรอ <laughs> หลายคนอาจจะบอกมันง่ายแต่หัวสมองพี่ไม่ถึงผมขอดูเฉลย Attack on Titan เกินว่าไม่มีใครตอบข้อนี้ถูกหรอกใช่ไหมผมติดไว้หนึ่งอันนะ <laughs> แย่แล้ว ห้ามเล่นเกมห้ามต้นไม้ต้นกล้าต้นอ่อนห้ามเล่นเกมเกี่ยวกับต้นอ่อนลองเดาสิครับว่าคืออะไรผมมีคำตอบแล้วนะครับจากความผิดพลาดของเมะสถานที่ผมตอบ no game no life ดูเฉลย No game no life เขาบอกเป็นต่างโลกเหมือนกันที่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปสถานที่อนิเมะสามารถไปดูได้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นตัว ไอ ไว้แถวๆนี้ ดาบผู้กันคอมพิวเตอร์เอาจริงๆแล้วมันมีหลายคำตอบมากนะดาบผู้กันคอมพิวเตอร์ความสวยงามในอิเล็กทรอนิกส์ผมได้คำตอบแล้วครับ Sword Art Online เชียบ <laughs> เก่งจังเลยนะเราโรงเรียนเด็กใส่ผ้าคลุมกล้ามใหญ่ระเบิดผมคิดว่าไม่มีเรื่องอื่นแล้วครับช่วงนี้มาดังที่สุด One Punch Man <laughs> หลอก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  My Hero Academia อู้ ทำไมมันง่ายขนาดนี้อะทีมงานก็สำหรับใครที่ดูอนิเมะไม่หลากหลายหรือแบบชอบสายวายหรือแบบจอมยุทธอะไรสายวายเดี๋ยวผมจะไปหามาบ้างนะครับ <laughs> แต่ผมดูแบบการ์ตูนกระแสอย่างเดียวช่างน่าละอายใจจริงเลยมังกรลูกแก้ว มังกรลูกแก้วนอนหลับสงสัยมังกรง่วง <laughs> แต่ถ้าให้เดาจากสมองอันน้อยนิดของผมนะครับผมก็ยังคิดว่ามันเป็นดราก้อนบอลภาค Z ด้วยนะครับดราก้อนบอล Z ชื่อไทยมันมีไหมดราก้อนบอล Z อภินิหารตำนานลูกแก้วมังกรอย่างนี้ป่ะไม่รู้ดราก้อนบอล Z ชื่อไทยชื่ออะไรวะผู้ชายสลับผู้หญิงดาวตกรถไฟมีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นเดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟังอย่างคลิปที่แล้วคนชอบผมมีแล้วนะครับคำตอบ คิมิโนนาวะไอ้ดาวตกสลับร่างอะทุกคนชิคกี้พายโนตะกาตะกาอาชิคาโมตะกาตะกา อิยะนะ แต่ต้องการมะนาวแล้วล่ะบาสเกตบอลกับเหรียญรางวัลอันนี้ออกจะง่ายนะครับถึงผมจะไม่เคยดูแต่ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะตอบถูกเฉลยครับ ไฮคิวนี่เป็นภาคใหม่เหรอหรือภาครีเมคปัจจุบันนี่คือยังไงนะผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรและมันเป็นภาครีเมคหรือวาดใหม่หรืออะไรแต่ช่วงนี้มันดังมากใครมีความรู้ฝากคอมเมนต์ที่ด้านล่างหน่อยนะครับคนยิ้มกล้ามเป็นเหล็กหลังจากนั้นมีขาพนมมือแล้วก็กลายเป็นหุ่นยนต์เดาได้ไม่ยากสาวกอนิเมะต้องเข้าใจคือจริงๆมันง่ายมากทุกคนแค่ให้โมจิก็สามารถเข้าใจได้คำตอบคือ Full Metal Alchemist แขนกลคนแปรธาตุใช่เพราะพระเอกแขนมันไม่มีมันต้องใช้เวทมนต์แขนมันเป็นเหล็กโอ้โห <laughs> นี่บอกชื่อเลยไหมเนี่ยต่อให้ผมอ่านแบบพยายามหาคำใบ้นะสีดำกับใบ clover เนี่ยนี่คือคำตอบแหละ Black Clover ครับผมถูกไหมครับคุณผิดนี่ก็ไม่เป็นไรลองกันใหม่ง่ายอ่ะชอบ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 เอามาแบบนี้อีกนะหัวกะโหลกเรือลิงหัวกะโหลกกับเรือเนี่ยผมเดาว่าโจรสลัดแต่ลิงมันเกี่ยวอะไรวันพีซแน่นอนคลิปนี้ นั่นไงวันพีซอ๋อโอเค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 ลิงก็คือมังกี้นะครับมังกี้ดีลูฟี่ <laughs> ไม่ต้องใบ้มายากขนาดนี้ก็ได้คือทำให้เราสับสนไปอีกนะฮะ ไม่มีใบ้อย่างอื่นเลยเหรอเดี๋ยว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 มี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 อ๋อหนึ่งร้อยคะแนน <laughs> ถ้าผมพูดว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนต้องรู้แล้วนะครับเฉลยครับผม ม็อบไซโคร้อยเก่งไหมครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องก็จะแบบพระเอกค่อยๆใช้พลังมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปล่อยพลังออกมาแบบสุดขีดผมผมชอบนะครับผมชอบเรื่องนี้ผีสัมภเวสีมากินของเส้น <laughs> สัมภเวสีกินของเส้นลักษณะเรื่องน่าจะเป็นไทยนะถ้าชื่อประมาณนี้ผมเดาได้แล้วครับสาม สอง หนึ่ง Soul Eater โอเค ถูกต้องมีใครผิดไหมครับเรื่องนี้เก่ามากทุกคนไฟไหม้นักดับเพลิงเอ้าแล้วทำไมไปทำยังไงให้มันไหม้ได้ล่ะ <laughs> ขอตอบนะครับ Fire Force ไม่มีเรื่องอื่นแล้วตั้งแต่วอลเลย์บอลแล้วทุกคนนักดับเพลิงก็ไม่มีเรื่องอื่นถ้าจักรยานมาโต้งๆเนี่ยยังไงก็โอตาคุน่องเหล็กเชื่อเหอะถ้ามีนะเอาข้อสุดท้ายแล้วนะทุกคนปีศาจระเบิดดาบกล้ามปีศาจระเบิดดาบกล้ามปีศาจผู้แข็งแกร่งไม่น่าใช่ปีศาจผู้เก่งกล้า ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นตอบกันได้หรือยังครับผมมีคำตอบนะสาม สอง หนึ่ง ดาบพิฆาตอสูรคิมิซุโนะโนยายบะคือจริงๆมันเป็นของภาษาอังกฤษนะทุกคนต้องพูดอย่างนี้อาจจะเดาไม่ถูกไม่เป็นไรแต่ว่ามันคือ Demon Slayer เขาก็เลยเรียงแบบนี้ผมว่านะคุณตอบถูกกันบ้างหรือเปล่าทุกคนผมผิดแค่อันเดียวโอ้โหดูดิทำโทษนี่มีตั้งยี่สิบกว่าซีกพี่กินซีกเดียวประทานโทษน้องๆเอาอันที่ใหญ่ที่สุดอ่อนให้เลยกินสองอันไปเลยนะครับทีหลังทีมงานนะครับรบกวนฟังนี่ขอยากๆเออ <laughs> เดี๋ยวก็ยากจริงได้กินหมดนี่แล้วแย่เลยอ่ะทุกคนขอทำโทษตัวเองบ้างนะครับถ้าใครชอบแนวทำโทษอ่ะสาแก่ใจคุณแล้วกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยผมจะกินในสาม สอง หนึ่ง อ่ะ โอืมต่อให้ผมคนจริงกลืนไปเลย คนลุก <laughs> ทำตัวเองแท้ๆนั่นแหละครับทุกคนหวังว่าชอบคลิปนี้แล้วทุกคนเหมือนเดิมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ดราม่านะครับ